สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพรทิพย์ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บถั่วแปะหรือว่าถั่วลันเตาค่ะทุกคนไปค่ะไปดูกัน วันนี้เรามาหักข้าวโพดค่ะ ข้าวโพดของเรานี่คือข้าวโพดแป้งนะทุกคน แห้งแล้วเราต้องหักแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราจะไปเก็บถั่วแปะที่เราปลูกไว้นะคะ ทุกคนไปค่ะไปดูกัน โอเคค่ะทุกคนเราก็มาถึงที่ สวนแปลงเล็กๆของเรานะคะ นี่ค่ะ เราปลูกพริก แล้วก็มีมะเขือส้มค่ะทุกคน หรือมะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะลูกแดงไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเก็บกินนะคะ ทุกคน นี่ก็พริกนี่ก็เดี๋ยวก็จะเก็บไปด้วยค่ะทุกคน พริกสดนะคะทุกคน
ปลูกเอง
มาดูอินเสิร์ตแถวนี้ค่ะทุกคน
เออ
นี่ค่ะ พริกของเรานี่ก็แดงไปหมดเลยนะคะ ทุกคน เราไม่มีเวลาเก็บค่ะตอนนี้ ค่ะ อันนี้เป็น กระเจี๊ยบนะคะ แห้งหมดแล้วค่ะทุกคน แล้วก็จะทำพานต่อค่ะ แปลงข้าวโพดแต่ละแปลงก็แห้ง พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ไปค่ะ ไปเก็บถั่วกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนเรามาถึงไอ้ เถา ถั่วลันเต่าแล้วนะคะ
ย้อนแสง
นี่ค่ะ ลูกดกมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เราเก็บเยอะๆเลยค่ะวันนี้เดี๋ยวก็ไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยค่ะทุกคน โอ้ย นี่ค่ะ ลูกเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน เราก็จะเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ลูกที่แก่แล้วก็มีนะคะทุกคน ที่แก่แล้วเราก็ไม่เก็บค่ะ เก็บไว้ทำพันธุ์ต่อนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคน ได้เยอะมากเลยค่ะ มันไม่หมดเลยนะคะเนี่ย ลูกดกมากค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเคยกินไหมคะอันนี้ เป็นถั่วลันเตาพื้นบ้าน พันธุ์พื้นบ้านนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปแบ่งให้เพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องเรานะคะทุกคน เรากินไม่หมดแน่ค่ะ ว่ามันเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บมะเขือส้มแล้วก็พริกต่อนะคะทุกคน ค่ะ เราก็จะไปแล้วค่ะ
มะเขือส้ม เคลียร์ตลอด
เตะช่วงละ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะทุกคน ถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาดูก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย